สวัสดีครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับผมช่อง YouTube รองบารมีหลวงปู่ทิมนะครับผมก่อนนี้ก็ ลุ้นเนื้อมาอีกรายการหนึ่งแล้วนะครับลุ้นเนื้ออีกรายการนึงนะครับ ก็จะเป็นรายการนี้นะครับ เป็นรายการลุ้นเนื้อของยักษ์วัดตะโกนะครับผมท้าวเวสสุวรรณ รุ่นรวยบันดาลทรัพย์นะครับผมก็รุ่นนี้พุทธาภิเษกก็ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบสามของทีมงานพี่โบบางปะกงนะครับผมนี่ครับ อันนี้ผมจะมีรายการที่ยังไม่แกะซีลนะครับนี่ครับรายการยังไม่แกะซีลสนใจ สอบถามได้นะครับสอบถามได้สอบถามได้นี่ครับ นี่ครับ สอบถามได้นะครับ แบบไม่แกะซีลนะครับผมนี่ครับ ก็ วันนี้พี่ๆท่านใดที่กดติดตามผมใน YouTube นะครับช่อง YouTube ผมนะครับฟังดีๆนะนี่ครับผมมีพระแจกนะครับนี่ครับ ก็จะเป็นเนื้อชนวนนะครับที่แจกในงานพิธีนะครับผมนี่ครับ นี่นะครับ อ่ะกฎกติกามีอยู่ว่า สมาชิกทุกท่านที่ติดตามผมในห้อง YouTube นะครับที่กำลังจะเข้ามานะครับก็เข้าทาง Google Map ก็ได้นะครับพิมพ์พิมพ์ไปเลยพิมพ์คำว่า YouTube ไปเลยครับแล้วก็พี่ท่านใดที่มี YouTube อยู่แล้วก็เข้า YouTube นะครับนี่ครับ เข้า YouTube ปุ๊บใช่ไหมพี่พี่เพื่อนมีห้อง YouTube นะปุ๊บก็เข้าตรงนี้ครับนี่ครับค้นหา พิมพ์คำว่าลองบารมีหลวงปู่ทิมนะครับผมก็นี่ครับก็กดติดตามผมหนึ่งที แล้วก็กด คำว่าทั้งหมดนะครับพี่พี่เพื่อนจะไม่พลาดคลิปที่ผมทำมานี่ครับคือช่องผม พี่พี่ท่านใดที่อยากจะขายพระหรืออะไรแบ่งบูชานะครับผมในราคาที่คุยกันได้หรืออะไรครับ แอดมาหาผมได้เลยครับนี่ครับรองบารมีหลวงปู่ทิมแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ผมช่องผมก็จะทำเกี่ยวกับพวกยักษ์วัตโกแล้วก็หลวงปู่บุญมาหลวงปู่ทิมแล้วก็หลวงพ่อกวยและเกจิต่างๆที่ผมรับเช่านะครับผมบอกให้เลยครับผมทำไปเยอะนะครับนี่ครับเยอะมากเลยนะครับบอกให้เลย พี่ๆท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมในช่อง YouTube ผมนะครับก็ กติกาผมมีอยู่ว่าให้พี่เพื่อนๆทายเลขนะครับทายเลขนะครับดีๆฟังดีๆนะครับฟังดีๆนะทายเลขนะครับสองตัวนะครับสองตัว สองตัวสลากกินแบ่ง วันที่หนึ่งเดือนสิบสองนะครับวันที่หนึ่งเดือนสิบสอง เดือนนี้สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามฟังดีๆนะครับนี่นะครับ ยักษ์วัตโกนะครับนี่รุ่นนี้เลยนะครับนี่ครับรุ่นนี้นี่เลยครับ ให้พี่เพื่อนๆทายสองตัว บน สองตัวบนนะ ในคลิปใต้คลิปนี้นะครับสองตัวบนนะพี่ๆท่านใดสมาชิกท่านใดที่ทายถูกผมก็จะให้เหรียญนี้เลย ฟรีๆเลย คนหนึ่งทายได้แค่คนละหนึ่งสิทธิ์พอเจ็ดห้าสามแปดอย่างเงี้ยหรืออะไรแค่ได้ได้แค่สองตัวพอครับผมให้สิทธิ์ติดคนอื่นเขาบ้างครับเพราะว่าผมก็ได้เหรียญนี้มาแจกจากพี่ทางงานทีมงานพี่โบให้มาเหรียญหนึ่งนะครับผมผมได้มาวันงาน นี่นะครับก็ พี่ๆท่านใดที่อยากได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมในช่อง YouTube ผมนะครับก็ฝากไปด้วยนะครับนี่ครับกล่องเดิมๆนะครับจากวัดนะครับเนี่ยกล่องเดิมๆจากวัดนี่ครับ เห็นไหมครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง YouTube ที่ผมบอกไปนะครับอ่ะวันนี้เรามานะครับรุ่นเนื้อรายการรุ่นเนื้อนะวันนี้ผมก็ได้แกะหนึ่งองค์ ก็เนื้อไหนผมเจอผมก็จะบอกให้นะครับผมจะไล่บอกให้ทุกวันเลยครับว่าเป็นมีเนื้ออะไรบ้างอะไรบ้างแล้วก็ต่างๆนานามีอะไรบ้างนะครับผมก็จะไล่เนื้อให้ครับเป็น เป็นกระบอกเสียงให้ของทีมงานพี่โบอีกอีกแนวทางหนึ่งในช่อง YouTube ผมช่อง YouTube ผมตอนนี้ก็คนติดตามก็จะพันๆแล้วนะพันจะถึงพันแล้วนะครับอีกไม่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 เท่าไหร่ก็จะพันละก็ทำไปด้วยศรัทธาแล้วก็จิตใจมั่นคงนะครับที่แนวทางให้นะครับนี่ครับวันนี้ก็จะเป็น ที่ผมแกะมาก็จะเป็นนี่ครับ เนื้อสัตตะโลหะผิวไฟหรือวงเล็บ ลุงนะครับจำนวนการจัดสร้างนะครับจำนวนการจัดสร้างนะครับก็ สองพันเก้าร้อย สองพัน นะ สองพันเก้าร้อย เก้า องค์ก็เป็นรายการนี้นะผมจะให้ดูผมจะให้ดูใบรายใบรายการก่อนนะครับพี่ๆท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง YouTube ผมนะครับก็มีพระแจกนะครับมีพระแจกนะครับเนี่ยครับก็จะเป็นรายการนี้ นี่นะครับรายการนี้ เห็นนะครับนี่ครับรายการนี้ สตะโลหะผิวไฟนะครับจำนวนจัดสร้าง สองพันเก้าร้อยเก้า องค์นะครับผมนี่ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมรุ่นนี้ดีกรีรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกของพระอาจารย์แก้วแล้วก็ที่ยักษ์วัดตะโกเลยนะครับผมก็ฝากขอบพระคุณมากนะครับทางแอดมินครับผมที่ที่ ให้ผมมีพื้นที่เผยแผ่บารมีแล้วก็ บอกตำหนิของยักษ์วัดตะโกแล้วกันก็ขอบกราบขอบพระคุณมากนะครับพี่พี่พี่โบแล้วก็ทีมงานแอดมินทุกท่านหลายๆคนนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาบอกให้นะครับเนื้อไหลนี้เป็นพิมพ์เล็กนะเดี๋ยวผมจะไล่พิมพ์ใหญ่วันหลังนะครับผมว่าแต่ผมจะขอไล่พิมพ์เล็กไปเรื่อยๆก่อน จนฝ่าผมจะหมดพิมพ์เล็กไปนะครับเราเราเล่นด้วยกันอยู่ด้วยกันครับผมเป็นพี่เป็นน้องกันครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง YouTube ผมนะครับผมสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วเนี่ยครับเนื้อนี้ก็จะเป็นเนื้อลุงนะอ่าชัดนะภาพชัดไหมครับชัดนะครับ เนื้อนี้จะเป็นเนื้อลุงครับผมเนื้อลุงผิวไฟนะครับผมนี่ครับ ก็เป็นผิวไฟนะครับก็ถือว่าสวยมากเลยนะครับเป็นเป็นยักษ์อีกตนหนึ่งนะครับที่ที่ทุกคนต้องต้องรู้จักกันนะครับผมจะบอกให้เลย นี่นะครับก็จะเป็นยักษ์อีกตนหนึ่งนะครับ จำนวนจัดสร้างน้อยนะครับแค่ สองพัน บาทตนเองครับผม สองพันเก้าร้อยเก้า ตนนะครับนี่ครับ เก้าองค์แล้วกันอ่ะไม่อยากเก้าตนไม่รู้ตนบางทีคนไม่รู้ไม่แน่ใจไม่รู้จักเหมือนกัน ปึ๊บอ่าผมให้ดูนะครับเนี่ยครับ ข้างในก็จะตอกเลขนี้ครับเนี่ยครับ ผิวลุงตอกเลขอย่างนี้นะจำให้ดีนะพี่พี่เพื่อนท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้เป็นวิทยาทานให้พี่ๆเพื่อนที่เข้ามาใหม่กำลังร่วมศึกษานะครับนี่ครับ ผมนึงนะผมจะให้ดูครับใกล้ๆเลยโอเค อ่ะชัดนะครับนี่คือโค้ดของ สัตตะโลหะผิวไฟนะครับผมหรือผิวลุงนะครับนี่ครับนี่ครับจะเป็นโค้ดนะนะครับนี่ครับแบบนี้ครับ ผมให้ดูกล้องกล้องผมจะจะจะใจนี่หน่อยเพราะว่าจังหวะผมเอาหนึ่งนะผมจะดึงไฟหลบหน่อยผมจะได้เห็นชัดๆหน่อย เพราะเพราะเนื้อเนื้อลุงมากเลยผมบอกให้เลยเป็นเนื้อลุงมากเลยนะครับ เห็นไหมครับก็ นี่ครับก็ข้างหน้าผมจะให้ดูข้างหน้านะครับหน้าหน้ายักษ์นะ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง YouTube ผมได้นะครับก็เป็นแนวทางด้วยกันนะครับผมเราเล่นด้วยกันนะครับผมวันนี้ผมก็ เป็นกระบอกเสียงให้อีกกระบอกหนึ่งของทีมงานที่โบนะครับผมก็ ต้องขอขอบคุณนะครับที่ให้ผมเผยแผ่บารมียักษ์วัดตะโกนะครับผมรุ่นรวยบรรดาทรัพย์ก็ผมได้อยู่ในพิธีด้วย ก็ต้องขอขอบคุณนะครับว่าเป็นแนวทางได้นะครับพี่ๆท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยักษ์ บริษัทสร้างก็คือเจเวอรี่นะครับผมเจเวอรี่นะครับผมแพนด้านะครับผมเจเวอรี่แพนด้านะครับที่ เป็นบริษัทที่ดีที่สุดของตอนนี้นะครับถือว่าดีที่สุดนะครับแล้วก็ระดับประเทศเลยนะครับผมถือว่าเป็นระดับประเทศเลยนะผมจะบอกให้นะครับระดับประเทศนะครับก็จะเป็น ในบริษัทนะครับผู้ผู้สร้างผู้สร้างบริษัทนะครับผมแพนด้านะครับเจวเวลรี่นะครับผมจำกัดมหาชนนะครับผมก็จะเป็นบริษัทที่ที่มาตรฐานการรูปหล่อนะครับรอบถ้าเป็นรูปหล่อเนี่ยผมต้องต้องยกให้ทางบริษัทนี้นะครับถึงพี่โบก็ถือว่าเลือกบริษัทที่ดีนะครับถึงบริษัทที่ดีแล้วก็นี่ครับนี่ครับเห็นยักษ์ป่ะครับ นี่เขี้ยวยักษ์นะครับนี่พี่ท่านใดที่เข้ามาใครที่ได้เนื้อพิเศษหรืออะไรนะครับลงมาใน YouTube ใต้ใต้คลิปนี้ได้นะครับแต่ผมจะลงให้เรื่อยๆนะครับผมนี่ครับ จะบอกให้นะครับนี่ครับดูครับ ประกายลุ้งเลยนะครับผมถือว่า ข้างหน้าก็จะเป็นนี่ครับผมจะให้ดูนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับเห็นครับเห็นไหมครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่ครับ ข้างหลังก็จะเขียนคำว่า วัดตะโกอยุธยานะครับถือว่าเป็นรายการที่สวยมากอีกรายการรายการหนึ่งนะครับที่พี่ท่านใดที่ยังไม่รู้รายการนี้นะผมจะบอกให้นะครับก็จะเป็นรายการรายการนี้ก็เป็นรายการสัตตโลหะครับผมผิวไฟผิวลุ้งนะครับผมแล้วก็จำนวนการจัดสร้าง สองพันเก้าร้อยเก้า องค์นะครับผมนี่เขาถือว่าจำนวนน้อยนะครับถือว่าน้อยมากเลยพี่ๆท่านใดที่ได้ไปก็ ภาวนาขอพรดีๆนะครับผมบอกให้เลยว่ามีโชคมีลาภมีคนได้จากยักษ์วัดตะโกลูกค้าผมที่ได้ไปตอนนี้ค้าขายก็ดีขึ้นนะครับผมบอกให้เลยนะครับถือว่าตัวผมเอง ผมก็ขอนะครับเพราะว่า ผมก็ตัวผมเองผมก็เมื่อวานเพิ่งได้มา สอง สององค์เป็นสามองค์พอดีทองคำผมตั้งรับไว้แล้วจังหวะเจอราคาที่โดนใจกันผมก็ปิดมาให้แล้วก็โอนตังค์ให้เขาให้เขาเรียบร้อยแล้วให้เขาส่งพระมาส่งพระที่เป็นเขียนคำว่าแลกแลกแลกทองคำนะครับผมก็เลยให้เขาไปหวานเมื่อเช้าก็เลยโอนตังค์ให้กันเรียบร้อยแล้วครับผมก็ได้พระมาแล้วครับผมก็ขอขอบคุณนะครับที่แบ่งปันให้ผมพี่ๆท่านใดที่อยากจะให้พระเอ่ออยากจะปล่อยบูชานะครับเนื้อทองคำนะผมยังรับเช่าอยู่นะแต่ขอราคาที่จบกันได้นะครับราคาที่เราคุยกันได้แล้วผม ผมมาเก็บแล้วได้นะครับผมเอานะครับผมบอกฝากทางในในในช่อง YouTube ผมด้วยนะครับฟังในช่อง YouTube ผมเลยนะครับ YouTube ผมก็ลองบารมีหมูทีมก็มีไลน์ให้นะครับพี่ๆท่านใดที่เข้ามาดูไลน์ได้นะครับ นี่ครับถือว่าสวยนะแกะละลายได้สวยมากเลยนะครับผมบอกให้เลยถือว่าสวยมากเป็นลายแกะในลายที่สวยมากนะครับ นะครับโหสวยจริงๆ บริษัทแพนด้านะครับจิวเวลรี่นะครับผม เป็นบริษัทต้นๆของระดับประเทศเลยนะครับ ตอนนี้ครับถือว่า จำนวนการจัดสร้างน้อยนะแต่พี่ที่พี่ท่านใดเนี่ยผมขอฝากเรื่องผมไปด้วยอ่าวันนี้พี่พี่ท่านใดที่อยากจะได้นะครับ แบบไม่แกะซีลนะครับไปลุ้นเอาเองนะครับนี่ครับไปลุ้นไปลุ้นเอาเองนะครับ ผมบอกให้เลย ไปลุ้นเอาเองนะครับ ไปลุ้นเอาเอง สนใจพิมพ์พิมพ์มาหาผมได้นะครับ ในช่อง YouTube หรือพิมพ์ใน YouTube ผมก็ได้นะครับ ผมมีให้นะครับ ก็วันนี้ผมรองบารมีหมูทีมก็กราบขอขอบคุณพี่โบ บางปะกง แล้วก็แอดมินหลายๆคนนะครับ ก็พี่ท็อปแล้วก็ที่ผมรู้จักหลายๆคนก็ขอบขอบคุณมากนะครับ ที่ให้ผมมีพื้นที่เผยแผ่บารมียักษ์วัดตะโกนะครับรุ่นนี้นะครับ ถือว่าผมอยู่ในส่วนร่วมนะ แล้วก็ได้เป็นพิธี แล้วก็ได้ช่วยพี่โบไปอีกแนวทางหนึ่งก็ขอขอบคุณมากครับนี่พี่ท่านใดที่อยากได้นี่นะครับเนื้อชนวนครับกฎกติกามีว่ากดติดตามผมในช่อง YouTube เท่านั้นนะครับ กดติดตามในช่อง YouTube นะครับ YouTube นะจำดีๆนะครับ YouTube แล้วก็ พิมพ์คอมใต้คอมเมนต์ไว้เลยเลขท้ายสองตัวบน เราเจอกันวันที่หนึ่งเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสามวันนี้ผมรองบารมีหมูทิมก็กราบขอบพระคุณทางแอดมินแล้วก็ผู้สร้างหลายๆคนนะครับ ที่ช่วยให้ผม เผยแผ่บารมีหลวงปู่เอ้ยหลวงยักษ์วัดตะโกนะครับผมวันนี้ผมก็กราบขอบพระคุณมากครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นยักษ์วัดตะโกภาษีเจริญอยุธยา รุ่นรวยบันดาลทรัพย์นะครับนี่ครับก็พี่ๆท่านใดที่วันนี้ยังไม่มีค่าแล้วครับ ผมบอกเลยวันหน้าพลิกแผ่นดินก็หาไม่เจอนะครับ วันนี้ผมรองบารมีหลวงพ่อทิมก็ กราบขอขอบคุณมากนะครับ พิธีใหญ่มาก ก็เดี๋ยวผมจะไล่เนื้อให้ให้ประจำได้นะครับ ถ้าผมมีทุกเนื้อนะผมผมจะผมจะไล่ให้นะครับ ก็วันนี้ผมรองบารมีหลวงพ่อทิมก็กราบขอบพระคุณมากนะครับ ที่ให้ผมมีพื้นที่นี่ครับยักษ์วัดตะโกนี่ครับ กราบขอบพระคุณมากนะครับ วันนี้ผมรองบารมีหลวงพ่อทิมก็กราบขอบพระคุณมากนะครับ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่เข้ามานะครับ ก็ขอให้รวยๆเฮงๆถูกหวยกันถูกหวยกันสิ้นเดือนนี้แล้วกันครับ ขอให้ทุกคน โชคดีมีชัยนะครับผมวันนี้ผมรองบารมีหลวงพ่อทิมก็กราบขอขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ